การที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุณหวชิระนะครับ ออกมาพูดออกมาแสดง ถึงการหารายได้ให้กับประเทศไทย โดยเฉพาะมีการหยิบยกว่าจะเพิ่มแวตขึ้นมา 15-20% เนี่ย สัญญาณอันเนี้ย นะมันจะส่งผลอะไร กับการที่การพูดเหล่านี้มันจะกระทบอะไรมันจะมีผลอะไรในเรื่องของ เศรษฐกิจบ้าง
แน่นอนครับการที่รัฐมนตรีคลังเนี่ยออกมา พูดเช่นนี้ ส่งสัญญาณกระทบกับเศรษฐกิจ รวมถึงการเมืองด้วย นะครับสิ่งที่พูดในวันนี้เป็นเรื่องการภาษีทั้งภาพรวมเลยนะการเก็บภาษีแวต การลดภาษีนิติบุคคลการลดภาษีบุคคลธรรมดานะครับผมแต่ที่ร้อนแรงที่สุดก็คือเรื่องของภาษีแวตประเด็นก็คือว่ามีคนตั้งคำถามหลายอย่างว่าทำไมถึงออกมาพูดก็เบื้องหลัง ที่ชัดเจนก็คงหนีไม่พ้นว่าฐานะการคลังของประเทศไม่ดีเกิดมีจะเรียกง่ายๆว่าจะถังแตกก็ได้นะฮะเพราะว่ารายได้เก็บไม่ได้ตามเป้ารายจ่ายเยอะ มีภาระที่จะต้องใช้จ่ายเยอะทั้งเงินแจกต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าอย่างที่ผ่านมาเรื่องของการแจกเงินสดทีหลายแสนล้านแล้วก็ยังมีเรื่องของการที่จะต้องจ่ายเบี้ยบำนาญคนชราคนแก่คนพิการต่างๆอะไรมันเพิ่มขึ้นเยอะแยะนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของอุทกภัย มหาตภัยทั้งหลายที่รัฐบาลต้องใช้เยอะ ประเด็นที่ย้อนกลับมาก็คือว่าคุณพิชัยส่งสัญญาณแรงมากว่าเราจะเก็บแวตขึ้นไปถึง 20-25% อันนี้ มีการวิเคราะห์ว่าคุณพิชัยเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่ามันถึงเวลาแล้วที่จำเป็นจะต้องขึ้นภาษีแวต ตัวเลขนั้นอ้างมาจากยุโรปจากประเทศเพื่อนบ้านอเมริกาที่เขาเก็บภาษีสูงแล้วเขาเก็บมานานแล้วในส่วนของไทย เป็นไปได้ไหม คงยากเพราะว่าปัจจุบันกฎหมายแม่ประมวลรัษฎากรของเราเนี่ยนะฮะกำหนดเพดานไว้ให้เก็บที่ 10% นะครับตั้งแต่ปี 2535 ที่เริ่มเก็บภาษีแวตมาแต่เราไม่เคยเก็บ 10% เลยเรามีกฎหมายประกาศลดอัตราการเก็บภาษีแวตเหลือ 7% มาตลอดจนถึงปีล่าสุดก็ขยายเวลาการเก็บแวตไป 7% จนถึงปีกันยาปี 2568 ดังนั้นการขึ้นแวตถามว่าจะเป็น 15 ถึง 25% ตามที่คุณพิชัยว่าเป็นไปได้ไหมยากครับเป็นไปไม่ได้แต่ถามว่าจะขึ้นมากกว่า 7% เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับผม จะ 7 8 9 10 เป็นไปได้หมดแล้วก็ที่ผ่านมานักวิชาการสนับสนุนด้วยว่าให้เก็บทีแล้วให้เก็บให้เยอะ 10% เพราะภาษีแวตถือว่าเป็นภาษี รายได้โดยตรงที่เก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดง่ายๆหนีไม่ได้ซื้อสินค้าและบริการที่นั่นหมดต้องเสียหมดประเด็นก็คือว่ามีผลกระทบกับเศรษฐกิจไงในแง่ดีแน่นอนรัฐบาลเก็บรายได้เพิ่มขึ้นก็มีการประเมินกันนะครับเอากลมๆว่าถ้าทุก 1% ที่เก็บขึ้นก็รายได้ก็จะเพิ่มแสนล้านถ้าขึ้นเต็มแม็กเลย 10% คือ 3% ก็ได้ปีละ 300,000 ล้านนะครับผมรายได้เพิ่มขึ้นมาแต่แน่นอนว่าผลกระทบก็ยังเป็นการถกเถียงกันในทางทฤษฎีอยู่ว่าการขึ้นภาษีแวตเนี่ยมันจะไปกระทบคนที่รายได้น้อยต้องเสียภาษีแวตแม้ว่ารัฐมนตรีคลังจะพยายามชี้แจงว่าเฮ้ยจริงๆคนรวยเสียมากกว่าเสียแวตมากกว่าคนจนเสียน้อยกว่าจริงอันนั้นนักวิชาการบอกจริงคนรวยเสียภาษีแวตมากกว่าแต่อันนั้นเป็นการมองที่หยาบไปถ้าไปมองละเอียดเขาบอกว่ามันต้องไปเทียบสัดส่วนรายได้ด้วยคนรวยเขาเสียมากจริงแต่รายได้เขาเยอะเขามีรายได้เหลือจ่ายแต่คนจนเสียแวตน้อยจริงแต่รายได้ไม่เพียงพอหากินนั้นเขาก็มองว่ายังไงภาระมันก็เยอะกว่าการขึ้นแวตแต่มันหนีไม่ได้ทางออกก็คือต้องขึ้นแล้วก็หาทางวิธีการเยียวยาให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นกรณียกภาษีแวตบางตัวที่มันไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยนะฮะอาจจะเก็บเว้นการเก็บอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลทุกวันนี้ก็เว้นเก็บผักสดของสดก็นักวิชาการก็มองว่าคุณก็อาจจะไปลดอะไรก็ได้อาจจะลดศูนย์ก็ได้หรือว่าเก็บในอัตราที่ต่ำกว่าก็ได้ นะฮะ อันนั้นประเด็นหนึ่งประเด็นที่2ก็เป็นเรื่องของสวัสดิการต่างๆก็คือเก็บได้จากคนรวยมามากก็ไปเติมให้คนจนก็จะช่วยภาระเขาได้อันนี้ก็มองอันนี้ในส่วนของภาษีแวตนะครับก็มีการมองที่อันนี้เป็นผลกระทบผลบวกทางด้านเศรษฐกิจการเมืองแน่นอน ผมว่าเป็นประเด็นทางการเมืองคนก็จะมองว่าโอ้นี่จะมาประชาชนยากลำบากอยู่แล้วจะมาเก็บภาษีให้ยากลำบากเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของภาษีแวต
ทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการที่พูดไป 15-20% แต่เป้าหมายจริงๆมันน่าจะอยากขึ้น 10ไหมคุณเกี้ยงมองอย่างนั้นไหมหมายถึงว่าเป้าเนี่ย จริงๆแล้วอยากขึ้นเต็มเพดาน 10 หรือว่าอยากจะแก้ไขกฎหมายเพื่อขึ้นไป 15-20 ตามที่รัฐมนตรีเขาพูดเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่าขึ้น10เพราะว่าการขึ้น15การไปขึ้น15-25%นะครับสภาพเศรษฐกิจเรารับไม่ไหว แล้วครับ15-20% เรารับไม่ไหว ผมว่าขึ้น10เนี่ยแหละก็คืออยู่ในสภาพที่เศรษฐกิจไทยรับไหวคนไทยรับไหวรายได้รับไหวส่วน 15-25 เนี่ยผมว่าเป็นกุศโลบายของท่านรัฐมนตรีคลังมากกว่าพยายามบอกว่าเฮ้ยต่างประเทศนี่เขาเก็บสูงนะเมืองไทยเนี่ยก็ควรจะถึงเวลาได้แล้วที่จะต้องเก็บสูงไอ้ทุกวันเนี่ยที่เก็บอยู่เนี่ยมันต่ำไปนะฮะแล้วก็ถ้าเราไปเทียบในภูมิภาคเรามันก็อยู่ประมาณ10จีนกับ10สิงคโปร์กับประมาณ90อะไรนะฮะ10ต้นๆไอ้15ถึง25เนี่ยมันไปทางยุโรปนู่นเลยทางอเมริกานู่นเลยซึ่งเขาเก็บภาษีกันมานานเขาเก็บภาษีสูงกันมานานเขาเลยสามารถนั่นได้นะฮะแต่ส่วนของไทยเนี่ยผมว่าเต็มที่เนี่ย10เนี่ยถือว่า กระทรวงคลังก็อยากเก็บ10เต็มเพดานนะฮะเพราะว่าก็เขามองว่าจะขึ้น7จาก7มาเป็น8เป็น9เป็น10มัน ยอมโดนด่าทีเดียวดีกว่าไปขึ้นเป็นขั้นๆฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าคือเขามองว่าเศรษฐกิจมันรับไหว 10% แล้วก็อยู่ในข้อกฎหมายสามารถทำได้เลยนะฮะไม่ต้องไปแก้กฎหมายแม่ให้เสียเวลา ส่วน10แล้วยืนไปแล้วว่าอนาคตเศรษฐกิจเราแข็งแรงเติบโตได้แข็งแรงเหมือนฝรั่งเหมือนในยุโรปเหมือนในสหรัฐก็ว่ากันไปอีก step หนึ่ง นะครับผม นะฮะประเด็นต่อมาก็คือนอกจากภาษีแวตแล้วเนี่ยวันนี้รัฐมนตรีคลังยังแตะไปถึงการลดภาษีนิติบุคคลนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเสียอยู่ที่20จะลดให้เหลือ15ซึ่งอันเนี้ยกลายเป็นจุดอ่อนทาง รัฐมนตรีคลังให้เหตุผลในแง่ของเศรษฐกิจว่าให้จะดึงนักลงทุนเข้ามาจะได้เข้ามาแต่กลายเป็นอาจจะเป็นหลุมระเบิดในทางการเมืองมองว่าเป็นการเอื้อกลุ่มทุนทำให้ไอ้ที่รัฐมนตรีบอกคลังบอกว่าให้การลดแบบมันจะไปลดช่องว่างคนจนคนรวยแต่ไปพอไปลดบอกว่าจะลดภาษีนิติบุคคลด้วยกลายว่าอ้าวคุณไปทางไอ้ช่องว่างคนจนคนรวยเพิ่มมากขึ้นอีกทำให้นิติบุคคลเสียภาษีน้อยกว่าความเป็นจริงอีกนะฮะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เขามองว่าการลดภาษีนิติบุคคลที่ผ่านมาเราก็ลดแล้วเราเคยลดจาก30เมื่อตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะฮะจาก30ลดมาเหลือ20ลด2ขยักจาก30มาเป็น25แล้วก็มาเป็น20โดยตอนนั้นอ้างว่าการลดภาษีจะขยายฐานภาษีเพิ่มขึ้นแต่เมื่อมาดูวันนี้แล้วปรากฏว่าการลดครั้งนั้นไม่ได้ทำให้การขยายฐานภาษีเพิ่มขึ้นตามที่กล่าวอ้างไว้เพราะว่าภาษีนิติบุคคลที่อยู่ในระบบประมาณ 600,000 คนก็ยังอยู่ 600,000 รายอยู่ไม่ได้สามารถเพิ่มขึ้นนะฮะนั้นก็คนก็มองว่ามันเป็นการเอื้อ ตัวสุดท้ายที่อยากอธิบายก็คือวันนี้มีการแตะถึงเรื่องภาษีบุคคลธรรมดานะฮะที่ตอนนี้เราเสียกันแม็กซิมัมสุดอยู่ที่ 35% รัฐมนตรีคลังก็ มีการพูดเปรียบเปรยว่าต่างประเทศเก็บ 15% เหมือนจะส่งสัญญาณว่าให้ควรจะอยู่เท่านั้น ซึ่งนักวิชาการก็ไม่เห็นด้วยเลยประเด็นนี้เพราะมองว่ามันเป็นการโยนภาระให้กับผู้เสียภาษีมากเกินไป เขามองว่าทุกวันนี้ ฐานของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามันน้อยอยู่แล้วทุกวันนี้มีคนยื่นเสียภาษีอยู่10ล้านคนมีคนเสียภาษีจริงๆอยู่4ล้านคนนะครับผมซึ่งมันน้อยมากนั้นการถ้าคุณไปลดภาษีอีกคุณไปลดภาษีบุคคลธรรมดาอีกมันยิ่งน้อยลงไปใหญ่ทำให้รายได้ประเทศน้อยลงไปใหญ่จะเป็นภาระทางการเงินการคลังมากขึ้นไปอีกนั้นเขามองว่าทั้งภาษีบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลไม่ควรจะลดมองว่า ภาษีแวตเนี่ยควรจะเพิ่มขึ้นใน เวลานี้นะครับผม
คือโอกาสการเป็นไปได้ก็คือให้เพิ่มแวตแต่ไม่เห็นด้วยกับการลดภาษีนิติบุคคล
ใช่ครับนิติบุคคลไม่เห็นด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไปตอนนี้ก็คือมองว่าเราไม่ควรจะไปลดเร็วเร็วกว่าคนอื่นเขาการไปลดเร็วกว่าคนอื่นเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจมองว่าการเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของภาษีอย่างเดียวนะครับผมส่วนบุคคลธรรมดาก็อย่างที่บอกว่ามัน มันคนที่เสียภาษีมันน้อยอยู่แล้ว และการที่จะ ข้ออ้างที่บอกว่าจะไปดึงนักลงทุนดึงผู้เชี่ยวชาญทางต่างประเทศให้เข้ามาทำงานเพื่อเสียภาษีต่ำเขามองว่าอันนั้นมันเป็นเฉพาะกลุ่มบริษัทที่ว่าจ้างเนี่ยสามารถที่จะไปเติม option ตรงเนี้ยเสริม option เติมรายได้เติมอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่มาตรการทางภาษีเนี่ยได้ นะครับผม แต่ทั้งหลายก็อยากจะสรุปว่าวันนี้สิ่งที่รัฐมนตรีคลังเนี่ยส่งสัญญาณค่อนข้างแรงมากนะครับผมและแรงกระเพื่อมมากเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะบอกว่าผมว่าอยากจะบอกสังคมว่ารายได้ของประเทศเนี่ยมีปัญหานะฐานะการคลังของประเทศมีปัญหาเริ่มมีปัญหาหนี้สาธารณะของเราตอนนี้อยู่ที่16ล้านล้านอยู่ที่16ล้านล้านแล้วนะครับผมอยู่ที่ 65% ของ GDP ใกล้ชนเพดาน 70% การที่เราจะต้องแจกเงินอีกคนชราแจกเป็นรัฐสวัสดิการอีกและอุทกภัยอีกเนี่ยเขามองว่าถ้าทอดเวลาไปอีกหลายปี มาคลังฐานะทางการคลังเนี่ยจะรับไม่ไหว นั้นก็เลยต้องส่งสัญญาณเพื่อให้คนรับรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องขึ้นภาษีโดยเฉพาะการขึ้นภาษีแวต